คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะครม.รับทราบพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกรัฐมนตรีได้อนุมัติแทนครม.ในการตราร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งประกาศใช้บังคับในราชกิจจานุเบกษาแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ พระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วย ห้า มาตรานะคะ มีสาระสำคัญให้ยุบสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่ เป็นการเลือกตั้งทั่วไป และให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ในวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประกาศกำหนดค่ะ ซึ่งต้องไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วัน แต่ไม่เกิน หกสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่พระราชกฤษฎีกานี้ใช้บังคับนะคะสำหรับสถานะของคณะรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสรุปสาระสำคัญดังนี้ค่ะ คณะรัฐมนตรีสิ้นสุดลง แต่ต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ไม่เรียกว่ารักษาการ การลงชื่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรียังคงลงชื่อในตำแหน่งเดิมนะคะ มิใช่เป็นการรักษาการ <coughs> ขออภัยค่ะ
ครับ
มิใช่เป็นการรักษาการหรือรักษาการในตำแหน่ง แต่ยังคงได้รับเงินเดือน แต่ยังไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินคณะรัฐมนตรียังคงมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศเท่าที่จำเป็นทุกประการค่ะ กรณีมีสถานการณ์คุกคามความมั่นคงของชาติ มีอำนาจหน้าที่ที่จะประกาศมาตรการเพื่อรักษาความมั่นคงของชาติได้นะคะ เช่น ประกาศภาวะฉุกเฉิน หรือประกาศกฎอัยการศึกเป็นต้นค่ะ ข้อปฏิบัติอันเนื่องมาจากการยุบสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญ หนึ่งหกเก้า นั้นนะคะ หนึ่ง คือไม่อนุมัติงบที่มีผลผูกพันกับรัฐบาลชุดต่อไป เว้นแต่ที่กำหนดไว้แล้วในงบประมาณรายจ่ายประจำปี สอง การแต่งตั้งโยกย้ายเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือให้บุคคลดังกล่าวพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่หรือพ้นจากตำแหน่ง ไม่ควรแต่งตั้ง สี่สิบถึงสิบเอ็ด เว้นแต่ถ้าไม่แต่งตั้งแล้วเสียหายนะคะ
อืม
เช่น จำเป็นต้องแต่งตั้งอธิบดีกรมการศาสนาเพื่องานพระราชพิธีสำคัญ ในกรณีที่กฎหมายบัญญัติให้การแต่งตั้งโยกย้าย การให้พ้นจากการปฏิบัติหน้าที่หรือพ้นจากตำแหน่ง หรือให้ผู้อื่นมาปฏิบัติหน้าที่แทน เป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรี ให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นผู้ดำเนินการ และต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อน สาม การอนุมัติให้ใช้งบประมาณสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นหรืองบกลาง เว้นแต่จะได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อน สี่ ไม่ใช้ทรัพยากรของรัฐหรือบุคลากรของรัฐเพื่อกระทำการใดอันอาจมีผลต่อการเลือกตั้ง
ครับ
และไม่ฝ่าฝืนระเบียบของกก.นะคะ อย่างเช่นรัฐมนตรีใช้รถส่วนกลางไปหาเสียงไม่ได้นะคะแต่ใช้รถประจำตำแหน่งได้
อืม
อันนี้คือเติมน้ำมันแล้วก็จ้างคนขับรถเอง หรือใช้งบประมาณด้านการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานของรัฐนะคะ ส่วนปฏิทินการเลือกตั้งปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืมครับ
นั้นคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีมติกำหนดให้วันอาทิตย์ที่ สิบสี่พฤษภาคม
ครับ
สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไป หลังการประกาศยุบสภาซึ่งตามกฎหมาย ให้กกต.ออกประกาศภายใน ห้า วัน นับแต่วันยุบสภา
ครับ
ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กกต.ประกาศกำหนดวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง สิบสาม เมษายนนี้นะคะวันลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขตนอกเขตนอกเขตเลือกตั้งและนอกราชอาณาจักร ส่วนวันที่ สามถึงเจ็ด เมษายนค่ะ เป็นวันรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต สี่ถึงเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เป็นวันรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันสุดท้ายที่จะเพิ่มชื่อถอนชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เจ็ด พฤษภาคม หกหก นะคะ วันลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตนอกเขตเลือกตั้ง และวันลงคะแนนณที่เลือกตั้งกลางสำหรับคนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุค่ะ ส่วนวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม และ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นวันแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
ครับผม